รู้ไหมว่าแม่ทำงานเหนื่อยแทบตายเลยนะ กุ้งโลนึงก็ตั้ง300-400กว่าบาท เพื่อที่จะได้ซื้อกุ้งราคาแพงๆให้ลูกได้กินเนี่ย
หนูไม่ชอบวิธีที่แม่บอกว่ารักหนู และทำเพื่อหนูแบบนี้เลย
นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อลูกนะ แม่เขาไม่ยอมซื้อของแพงๆแบบนี้กินหรอก ดูพ่อสิได้กินแต่กับข้าวพวกนี้
พ่อทำไมไม่กินกุ้งล่ะคะ
ไม่ พ่อไม่กล้ากินของแพงๆแบบนั้นหรอกนะ
ที่พ่อเขาไม่กินอ่ะก็เพื่อที่จะเก็บไว้ให้ลูกได้กินไง นี่พ่อเขาเสียสละมากแค่ไหนรู้ไหม เพื่อที่จะมีเงินให้ลูกได้เรียนพิเศษคาบดนตรี พ่อเขาไม่ได้ขับรถไปทำงานปีหนึ่งแล้วนะ เสื้อผ้าดีๆคุณพ่อเขาก็ไม่ได้มีใส่เหมือนพ่อคนอื่นเขา นี่ ลูกรู้ไหมว่าลูกเกิดมาโชคดีมากแค่ไหนแล้ว
อย่าด่าลูก ขอแค่ลูกตั้งใจเรียนนะ พ่อกับแม่สัญญา ต่อให้พ่อกับแม่ต้องขายบ้านขายรถ ก็จะส่งลูกเรียนจบปริญญาให้ได้
เพราะมันทำให้หนูรู้สึกว่า ตัวเองเป็นภาระของพ่อแม่หรือเปล่า แม่คะไม่สบายเหรอคะ
ไม่ต้องมายุ่งในครัวนะไปกินข้าวของตัวเองไป เวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยไม่สบายยังต้องมาทำอาหารเช้าพวกเธอสองคนกินอีก
คุณพ่อคะไปกินอาหารเช้าด้วยกันไหมคะ
พ่อมีเวลากินอาหารเช้าสักเมื่อไหร่ล่ะ ที่ถ้าไม่ใช่ประหยัดเงินให้ลูกได้ไปเรียนพิเศษนะ พ่อก็ไม่ต้องตื่นแล้วก็รีบไปขึ้นรถเมล์สายที่เร็วที่สุดไปทำงานแบบนี้หรอก <sighs> พ่อไปแล้วนะ
เหมือนว่าหนูเป็นคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตของพ่อแม่ไม่มีความสุขเลย
ฉันนี่มันโง่จริงเลยที่ยอมแต่งงานกับคุณเนี่ย
ทำไม รู้สึกเสียใจทีหลังเหรอ ถ้ามันเสียใจขนาดนี้นะหย่ากันไปเลย
ถ้าไม่เป็นเพราะว่าฉันเห็นแก่ลูกนะฉันหย่ากับคุณไปนานแล้ว
ผมก็เหมือนกัน
จนบางครั้ง หนูรู้สึกว่าตัวเองไม่ควรเกิดมาบนโลกนี้เลย ถ้าพ่อกับแม่เปลี่ยนวิธีรักหนูอีกแบบหนึ่งได้ ก็คงจะดี
กุ้งที่แม่ซื้อมาเนี่ยถึงราคามันจะแพงมากก็จริงแต่คุณค่าทางอาหารเนี่ยสูงมากเลยนะ เพราะฉะนั้น น้องยาดาต้องกินเยอะๆนะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ ถ้างั้นแม่ก็กินได้สิคะ
จ้า
มาแล้วจ้า <coughs> ภารกิจของครอบครัวเราวันนี้ก็คือ เราต้องจัดการอาหารที่แสนอร่อยที่สุดในโต๊ะนี้ให้หมดไปเลย
รับทราบค่ะ
ยังมีอีกนะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ น้องยาดาต้องนวดให้กับคุณพ่อและคุณแม่คนละ15 นาที
ทำไมต้องนวดด้วยล่ะคะ
ก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ซื้อคอร์สเรียนเปียโนที่ลูกชอบมากที่สุดให้กับลูกแล้วเลยครับ
เย้
เย้
ไป
เย้
กินข้าวกัน
ไปกินข้าวกันครับ
วันนี้แม่ไม่ได้ทำกับข้าวไว้ให้นะลูก
ค่ะ
แต่ว่าแม่เตรียมเงินไว้ให้หนูซื้อกับข้าวแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะแม่
ว้าว อิจฉาจังเลย
ยาดาลูก
ค่ะ
เห็นแก่ที่พ่อเขายอมทำทุกอย่างเพื่อให้หนูได้เรียนพิเศษ วันนี้หนูเลี้ยงข้าวพ่อเขาหน่อยไหม
โอเคค่ะ
เก่งมากเลยค่ะลูก
ว้าว เป็นบุญวาสนาของพ่อจริงๆ วันนี้ลูกสาวพ่อจะเลี้ยงอาหารเช้าพ่อด้วย ไปยาดาลูกเราไปกันเถอะ
แม่อย่าลืมกินยาและพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ค่ะลูก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไปจ้ะ และคุณอย่าคิดนะว่าเรื่องนี้ผมจะยอมคุณอีก ยาดาลูก มาหาพ่อกับแม่นี่มา
ยาดาลูก ที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน ไม่ได้เป็นเพราะหนูเลยนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะคุยกันดีๆนะคะ
ยาดาลูก พ่อกับแม่ก็แค่หยอกกันเล่นนะ แต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ย รักลูกมากเลยนะ
พ่อกับแม่หอมกันหน่อยค่ะ
ฮะ ได้จ้ะ พ่อกับแม่ขอหอมยาดาด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ